ตอนนี้ก็ปัญหาบ้านกกอกนี่รุมเร้าตั้งแต่ ทนายถอนตัว นะ บ้านกกอกชัยพลนี่ก็รุมเร้าเลย นะสารพัดเรื่องสารอะไรต่างๆนี่มันก็ รุมเร้ากันเยอะแยะ ก็สู้ๆนะชัยพล1 2 3ลุงพลสู้สู้1 2 3ลุงพลสู้สู้ อย่าลืมนะครับลุงพล เห็นบอกวันจันทร์จะเดินทางไปพบทนายคนใหม่แล้วเนี่ย เขานัดกันที่ ห้องอาหารแถลงข่าวอะไรกันน่ะก็อย่าลืมทำ พายูทูบเบอร์กองเชียร์ไปด้วยนะยกป้ายนะแต่ก่อนจะเชียร์ลุงพลก็ต้องนับหนึ่งก่อนนะ1 2 3ลุงพลสู้สู้ลุงพลสู้สู้เอาแบบกองเชียร์นายกที่อุดร นะครับลองดูนะครับนะก็ว่ากันไป นะบ้านกกอกก็มีเรื่องมีราวแล้วเขาก็ติดทาง YouTube ก็จะมีทนายใหม่ก็ต้องมีการแถลงข่าวกัน เพราะว่าอะไรเพราะลุงพลแกเป็นคนดัง แกชอบแสง นะจะจ้างทนายจะนัดคุยกับทนายก็ต้องแถลงข่าวกลัวไม่รู้ว่าใครเป็นทนาย นะครับนะอย่างว่าคนดังอย่างลุงพลก็ยังก็จะไปว่าเขาได้ไงล่ะเขาเป็นคนดังอะนะคนดังระดับลุงพลยูทูบเบอร์อะไรต่างๆนะครับ จะนัดเจอทนายทั้งหน่อยเนี่ยก็ต้องแจ้งหมายข่าวนะครับ นะเพราะว่าลุงพลแกชอบแสง ยังไงก็ฝากพี่ศรีสุวรรณก็ลองไปดูแลหน่อยนะครับเพราะคุณพี่ศรีก็มีแสงในตัวเอง ก็เขานัดแถลงข่าวว่าทนายจะรับว่าความหรือไม่ สมัยนี้เขาเวลาเขา จะจ้างทนายกันเดี๋ยวนี้นะระดับลุงพลนะครับเซเลบคดีฆาตกรรมนี่ต้องไปไง ต้องแจ้งหมายข่าวผู้สื่อข่าวก็ต้องมานั่งฟังกันว่า ตกลงจะใครจะเป็นทนายจะรับว่าความไหม ทำไมถึงรับว่าความค่าทนายเท่าไหร่ยังไงก็ต้องพูดกัน ต่อหน้าสื่อมวลชน นะครับนะต้องมีความจริงใจกัน นะต้องให้เกียรติทนายต้องพูดความจริง นะครับ นะแล้วก็ต้องทำสัญญาจ้างว่าความกันต่อหน้า นักข่าวเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเหมือนกับ ทนายหิวแสงบางคน ทำไปทำมาก็บอกว่าอะไรอ๋อผมทำฟรีครับผมไม่เคยได้ตังค์เลย FC ไม่เชื่อบอกไม่เชื่อหรอกมีเงินเข้ามูลนิธิไปตั้งเยอะแล้วนี่ นะต้องเป็นหลักแสนนะในมูลนิธิ มูลนิธิของทนายหิวแสง เนี่ยจำชื่อได้ไหมมูลนิธิหิวแสง เพราะอะไรเพราะว่าการไปว่าจ้างทนายดันไม่ทำสัญญาจ้างว่าความ มันก็เลยไม่รู้ทนายบอกว่าผมทำฟรี นะครับผมไม่เคยได้รับเงินจากลุงพลโดยตรง มีแต่ FC โอนเงินเข้าบัญชีมูลนิธิทนายหิวแสงผมเท่านั้น นะครับนะ แล้วมูลนิธิเป็นของใครล่ะก็ผมเองแหละครับเป็นเลขาธิการมูลนิธิ และกรรมการมูลนิธิอ๋อก็คนใกล้ตัวผมทั้งนั้นนะครับ นะครับมันก็เลยนะครับเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่มีเงินเข้าบัญชีส่วนตัวแต่เข้ามูลนิธิก็เลยทะเลาะกันเพราะฉะนั้นลุงพลจะจ้างทนายคนใหม่ก็ทำสัญญาจ้างว่าความแล้วก็ไปถอนเงินมาแล้วก็วางต่อหน้าผู้สื่อข่าว พอเงินวางเสร็จแล้วให้ผู้สื่อข่าวนับดูที่ตรงไหมเดี๋ยวทนายก็จะเดี๋ยวจะไปเจอทนายประเภทบอกว่า ผมทำฟรีนะครับ พอบอกผมทำฟรีปุ๊บเดชาก็ต้องไปร้องสภาทนายว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการผิดมรรยาททนายความ นะเป็นการประกาศ ว่าจะไม่รับค่าจ้างว่าความ นะครับซึ่ง ข้อบังคับสภาทนายความก็ห้ามไว้ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะการกระทำแบบนั้นมันจะทำให้ ทนายความคนนั้นมีโอกาสได้รับการว่าความได้รับการจ้างมากขึ้นเพราะหนึ่งโอ้เป็นคนเก่งสองคนดังหิวแสงสามโอ้เป็นคนดีมากเลยทำฟรีนะไปบ้านกกอกตั้ง10-20 เที่ยวค่าเครื่องบินค่ารถค่าที่พักค่ากินค่าทีมงานออกเองหมดโอ้ย เจ้าพ่อคุณเอ้ยพอหิวแสงนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับมีใครมาถามเรื่องฟ้องชู้ผัวนะครับจะฟ้องชู้ผัวก็ต้องหาทนายต้องมีหลักฐานนะครับ ว่าเมียน้อยเราเนี่ยพาผัวเราไปโชว์ที่ไหนบ้างมีหลักฐานเดินกอดกันกอดจูบลูบคลำไปกินข้าวป้อนข้าวนั่งเบียดนั่งสีกันต้องมีหลักฐาน นะครับก็เอารายละเอียดเข้ามานั่งคุยได้นะฟ้องเมียน้อยเนี่ย เมียน้อยนี่ต้องฟ้องเมียน้อยเปิดเผยถ้าเมียน้อยเข้าไปนอนอยู่ในคอนโดไม่มีใครเห็นอันนี้ไม่มีความผิด เนี่ยไปไหนมาไหนก็คลอเคลียร์กับผัวเรา ถ้าแบบเนี้ยได้ นะพอพูดเรื่องเมียหลวงเมียน้อยเห็นบ้านกกอกเขาบอกมีคนแก่ นะตาอะไรก็ไม่รู้ตาคนหนึ่ง นะมี FC เยอะๆเนี่ยนะครับแถวบ้านกกอกทำไปทำมาก็ถูกเมียกล่าวหาว่ามีกิ๊ก แต่แล้วตาคนนี้ไม่รู้ตาอะไรก็ไม่รู้บ้านกกอก นะครับเห็นดูใน YouTube เขาบอกว่าตาคนนี้มีความใกล้ชิดกับ FC มากเกินไป นะ นะเพราะตาคนนี้ก็สนับสนุน คุณชัยพลเนี่ย นะครับจำเลยคดีฆ่าน้องชมพู่ทำไปทำมาเห็นเมียออกมาแฉทำนองว่าสงสัยจะมีกิ๊กหรือไม่มีหรือไม่มีก็ไม่รู้คุณตาก็บอกไม่ไรหรอก ไม่ได้มีความสัมพันธ์เรื่องกิ๊กเพราะว่าคุณตารัก FC นะรักเหมือนลูกเหมือนหลานหรือรักเหมือนเมียหรืออะไรก็ไม่รู้ ก็เห็นมีข่าวลือข่าวอะไรกันทาง YouTube นะแก่ป่านนี้แล้วก็ยัง นะ ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ๊กเรื่องอะไรนี่ก็เหนื่อยนะเห็นบอกคุณยายก็โวยอยู่นะ วิเคราะห์คดีนายชัยพลนางแตนหน่อยตะกี้พูดไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรนายชัยพลบางแตนเขาก็อยากจะได้ทนายคนใหม่อยากจะได้ทนายดังๆทางโซเชียล ทนายดังๆทางโซเชียลเขาก็นัดหมายแล้วเขาว่าเขาจะต้อง นัดพบกันก่อน นะครับนายชัยพลต้องพูดความจริง นะครับ นะต้องให้เกียรติทนายอะไรต่ออะไรเขาเนี่ย 3-4 ข้อ นะพี่น้องประชาชนคิดว่านายชัยพลก็จะพูดความจริงกับทนายไหมล่ะ ว่าเขาฆ่าหรือไม่ฆ่าน้องชมพู่ก็คิดเอาเองแล้วกันผมก็ไม่อยากจะอะไรเยอะแยะ คดีนายชัยพลเนี่ยนะครับจะแพ้และชนะไม่เกี่ยวกับทนาย มันเกี่ยวกับหลักฐานของอัยการ ถ้าหลักฐานอัยการเขามัดแน่นโดยเฉพาะนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ติดคุกก็แค่นั้นแหละ แต่ถ้าหลักฐานไม่มัดแน่นนายชัยพลก็รอด วิเคราะห์บิตคอยน์หน่อยครับโอ้บิตคอยน์ตอนนี้ก็มีการโกงกันเยอะที่สำนักงานก็มีอยู่หลายคดีอยู่ ไม่จำเป็นก็อย่าไปยุ่งเลยครับบิตคอยน์ครับขนาดแบงก์ชาติยังไม่กล้าเสี่ยงเลยไม่รับรองนะครับ เรื่องบิตคอยน์นะครับ ไม่จำเป็นก็อย่าไปยุ่งครับที่สำนักงานนี่มีหลายคดีนะ มีการโกงมีอะไรกันเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ มันไม่ค่อย stable นะ นะครับ เสาไฟผ่านที่เราไม่อยากให้ผ่านแล้วจะทำไงก็ฟ้องศาลนี่ครับ นะฟ้องศาลปกครอง ทนายนายชัยพลคนใหม่คือใครยังไม่รู้นะครับ เขาก็ต้องแถลงข่าวกันก่อนเราไม่รู้จะใครก็ดูกันต่อไป นะ ดูกันต่อไป ลาแลมโบ้เมื่อไหร่ลาออกครับโอ้คงไม่ลาออกแล้วครับเพราะลูกน้องคุณประยุทธ์ก็ไม่ออกแลมโบ้ก็ไม่ออกแล้วครับ ซื้อครีมไป ทองแถมโคตรคุ้มเลยซื้อจากจุดๆว่าไป คือเราไปซื้อสินค้าเนี่ยเราควรจะเน้นที่สินค้านะเราอย่าไปเน้นที่ของแถม นะครับ เพราะอะไรถ้าเราซื้อสินค้าแล้วมีของแถมสินค้าคุณภาพมันก็ต้องลดน้อยด้อยลงไป นะครับ อันนี้เป็นหลักธรรมดาหลักเศรษฐศาสตร์นะผมจะเล่าคดีฉ้อโกงที่ทำนะที่ผมทำนะ เจ้าของหมู่บ้านจัดสรร นะครับ ขายหมู่บ้านจัดสรรแถมรถยนต์ นะครับ ซื้อบ้านจัดสรรแถมรถยนต์รถยนต์ราคาเป็นล้านเพราะฉะนั้นคุณภาพบ้านเนี่ยก็ต้องลดไป1 ล้านบาท พอซื้อเสร็จเข้าไปอยู่พับมันไปไงฮะ นะบ้านพัง ก็ต้องไปดำเนินคดีไปร้องสคบไปฟ้องศาล นะครับนี่ครับ จำไว้เลยนะครับถ้าเราซื้อสินค้าเราอย่าเอาของแถมสินค้าที่ดีมีคุณภาพมันจะไม่มีของแถมเช่นอย่าง iPhone นะคุณสังเกตเนี่ยสายชาร์จมันยังไม่ให้เลยเพราะสินค้าเขามีคุณภาพ แต่ถ้าคุณไปซื้อโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ iPhone เนี่ย นะราคาถูกๆก็ซื้อโทรศัพท์ก็แถมกระเป๋าแถมสายชาร์จแถมปากกาแถมอะไรต่างเพราะสินค้ามัน ไม่มีคุณภาพ คุณไปซื้อ iPhone ในสายชาร์จก็ยังไม่ให้คุณเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อสินค้าเราก็ต้องมุ่งไปที่สินค้าอย่ามุ่งไปที่ของแถม เข้าใจนะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังนี่คดี ซื้อหมู่บ้านจัดสรรแถมรถยนต์ นะรถยนต์ราคา1 ล้านราคาต้นทุนในการก่อสร้างบ้านก็ต้องลดไป1 ล้านเพราะนั้นบ้านมันก็ห่วยแตกเข้าไปอยู่แป๊บเดียวไปกดไงบ้านพัง นี่ผมเป็นคนว่าความนี่เล่าให้ฟังของฟรีไม่มีในโลก อยู่ดีๆเขาขายสินค้าให้คุณเนี่ยเขาจะไปมีของแถมให้คุณทำไมเขาก็ต้องทำให้คุณภาพมันต่ำลง เขาถึงจะแถมได้ หรือไม่แถมก็ต้องเอาของที่มันดูแล้วไม่มีคุณภาพของไม่ดีแล้วมารวมกันมันไม่มีหรอกครับ เข้าใจนะหรือไม่เขาก็ต้อง สินค้าราคา10 บาทเขาก็ต้องทำให้มันมีราคาสูงๆนะครับเขาเรียกว่า fake original price นี่ภาษาทางการตลาด ตั้งราคาเริ่มต้น อันเป็นเท็จหลอกลวงประชาชนตั้งราคาสูงๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรืออะไรต่างๆตั้งราคาสูงๆนะคำว่าตั้งราคาสูงสูงกว่าคุณภาพสินค้าเยอะแยะเนี่ยตอนนี้ผมทำคดีเรื่องโฆษณาเปรียบเทียบอยู่เรื่องเครื่องสำอางอยู่ในศาลเนี่ย